หลากหลายเรื่องราวสาระน่ารู้เล่าสู่กันฟังติดตามรับฟังรายการเล่าสู่กันฟังทางสวทสตูล FM 95.5 เมกะเฮิรตซ์ดำเนินรายการโดยอัญชกุลศรีทัพ คุณผู้ฟังคะวันนี้ในช่วงของรายการเล่าสู่กันฟังซันมีเรื่องของกฎหมายจราจรฉบับใหม่มาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังกฎหมายจราจรก็คือพรบจราจรทางบกนะคะฉบับล่าสุดซึ่งได้ประกาศและมีผลบังคับใช้แล้วตั้งแต่5กันยายนก็คือพรบจราจรทางบกฉบับที่13พุทธศักราช2565โดยปกติแล้วนะคะถ้าเราไปใช้รถใช้ถนนและเราทำผิดกฎจราจรเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะเขาจะมีการให้ใบสั่งกับเราแล้วก็เปรียบเทียบปรับกันไปหรือบางข้อหาก็ไม่ใช่แค่การปรับนะแต่มีโทษอื่นด้วยนะคะทีนี้สาระสำคัญของกฎหมายจราจรฉบับใหม่เนี่ยมีการเน้นไปที่การเพิ่มโทษนะคะไม่ว่าจะเป็นโทษปรับหรืออื่นๆในด้านของโทษปรับที่มันเพิ่มขึ้นเดี๋ยวซันจะนำมายกตัวอย่างคุณผู้ฟังได้ฟังแต่อยากสร้างความเข้าใจก่อนที่จะเล่าเรื่องของโทษปรับที่มันเพิ่มขึ้นว่าในช่วงนี้มันเป็นช่วงรอยต่อของกฎหมายนะคะถึงแม้ว่ามันจะมีผลบังคับใช้แล้ว5กันยายนที่ผ่านมาแล้วก็มีผลบังคับใช้ต่อไปจากนี้เนี่ยแต่ว่าเพื่อให้ประชาชนปรับตัวได้นะคะแล้วก็มีความเข้าใจมากขึ้นด้วยนะคะทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาจะยังคงใช้เกณฑ์ค่าปรับเดิมไปก่อนนะคะมาดูโทษปรับของการทำผิดกฎจราจรแต่ละข้อที่มักจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นช่วงของการใช้ชีวิตประจำวันหรือช่วงเทศกาลที่คนใช้รถใช้ถนนกันเยอะก็จะไม่ห่างไกลกันมากคุณผู้ฟังการผิดกฎจราจรส่วนใหญ่ก็จะมีขับรถย้อนศรห้ามจอดรถในที่ห้ามจอดนะคะฝ่าไฟแดงไม่สวมหมวกกันน็อกถ้าเป็นกฎหมายเดิมของการขับรถเร็วเกินกำหนดปรับ500ถึง 1,000 บาทแต่กฎหมายใหม่ปรับไม่เกิน 4,000 บาทมันเพิ่มขึ้นนะคะขับรถฝ่าฝืนสัญญาณไฟแดงกฎหมายเดิมค่ะปรับ500ถึง 1,000 บาทกฎหมายใหม่ปรับไม่เกิน 4,000 บาทไม่หยุดรถให้คนข้ามทางม้าลายค่ะกฎหมายเดิมปรับ500ถึง 1,000 บาทกฎหมายใหม่ปรับไม่เกิน 4,000 บาทขับรถย้อนศรกฎหมายเดิมปรับไม่เกิน500บาทกฎหมายใหม่ปรับไม่เกิน 2,000 บาทจอดรถในที่ห้ามจอดกฎหมายเดิมปรับไม่เกิน500บาทกฎหมายใหม่ปรับไม่เกิน 2,000 บาทไม่สวมหมวกนิรภัยกฎหมายเดิมปรับ400บาทกฎหมายใหม่ปรับไม่เกิน 2,000 บาทไม่รัดเข็มขัดนิรภัยกฎหมายเดิมปรับ400บาทกฎหมายใหม่ปรับไม่เกิน 2,000 บาทคุณผู้ฟังโทษนั้นมีการปรับเพิ่มนะคะอัตราโทษปรับนะทีนี้ย้อนกลับไปที่ซันเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังว่าช่วงรอยต่อนี้3เดือนแรกค่ะทางตำรวจนะคะจะมีการใช้เกณฑ์ค่าปรับเดิมไปก่อนยกตัวอย่างข้อหาขับรถเร็วเกินกฎหมายกำหนดเดิมปรับ500ถึง 1,000 บาทนะคะ เกณฑ์ก็คือใบสั่งจะกำหนดไว้ที่500บาท3เดือนนี้จะใช้เกณฑ์เดิมไปก่อนนะคะแต่กฎหมายใหม่คุณผู้ฟังเราก็ต้องไม่ลืมนะคะว่ามันมีผลแล้วเพียงแต่ว่าในระยะแรกเพื่อสร้างความเข้าใจแล้วก็ปรับตัวกันให้ได้ก่อนเพราะฉะนั้นระหว่างนี้ระหว่างที่เราปรับตัวปรับใจปรับพฤติกรรมไปด้วยเลยค่ะเพราะการมีจิตสำนึกในเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็ไม่ละเลยกฎหมายจราจรมันคือสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วเราต้องตระหนักอยู่ตลอดนะคะไม่ว่าเราจะเป็นคนที่ใช้รถใช้ถนนก็ตามค่ะจริงๆแล้วกฎหมายจราจรใหม่นี้ไม่ได้มีเฉพาะการเพิ่มอัตราโทษปรับนะคะสาระสำคัญยังเน้นไปถึงโทษที่เป็นข้อหาที่กระทบกับความปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนนอย่างเช่นการเพิ่มโทษผู้กระทำผิดซ้ำในกรณีของการกระทำผิดซ้ำข้อหาเมาแล้วขับแล้วก็ยังมีอื่นๆอีกเดี๋ยวซันจะนำมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันในโอกาสต่อไปนะคะ หลากหลายเรื่องราวสาระน่ารู้เล่าสู่กันฟังติดตามรับฟังรายการเล่าสู่กันฟังทางสวทสตูล FM 95.5 เมกะเฮิรตซ์ดำเนินรายการโดยอัญชกุลศรีทัพ